สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Blast from the Past Event week ที่ 4 นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาทำ quest กันต่อนะครับ ก็อย่างแรกนะครับให้เรารายงานเรื่องการทดลองกับ emit นะครับ ให้เราไปที่สวนแมกโนเลียนะครับ ก็ให้เราไปที่สวนแมกโนเลียที่อยู่ตรงเมืองเวลโลครีกนะครับ แล้วก็ไปที่สวนแมกโนเลียนะครับ จะเป็นพื้นที่ตรงกลางตรงนี้นะครับ พอเรามาที่สวนแมกโนเลียนะครับ หรือว่าคุณอาจจะเปลี่ยนพื้นที่นี้เป็นที่อื่นก็ที่นี่ยังเป็นสวนแมกโนเลียอยู่นะครับ แล้วก็ emit จะเกิด ที่แถวนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมาจากถนนด้านขวานะครับ เจอแล้ว แล้วก็กดไปที่ emit แล้วก็กดรายงานเรื่องการทดลองนะครับ ก็ คำสั่งก็คือจะเป็นคำสั่งที่จะมีรูปไอคอน emit อยู่นะครับ พอเรียบร้อยนะครับ quest ต่อไปให้เราไปส่งอีเมลข้ามเวลาไปหาโจรนะครับ ซึ่งก็ให้เราไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งจะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องไหนที่ไหนก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ จะขึ้นมาเลยนะครับว่าส่งอีเมลเข้าข้ามเวลานะครับ ก็จะมีรูป emit อยู่ตรงนี้นะ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ให้เราไปรับจดหมายจากขโมยที่ตู้จดหมายนะครับก็เราต้องกลับที่บ้านนะครับเพื่อไปรับจดหมายกัน ก็อย่างแรกก็กดไปที่ตู้จดหมายนะครับ เราก็จะเจอกับคำสั่งเก็บจดหมายจากขโมยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เราอ่านจดหมายครับ หลังจากเราเอากดเอาจดหมายมานะครับ เราก็จะได้ จดหมายของขโมยนะครับ ซึ่งก็กดไปที่ช่องเก็บของของซิมที่เก็บมา แล้วก็จะเจอกับจดหมายสีชมพูนะครับ แล้วก็กดอ่านนะ ก็เสร็จไปสำหรับเซตแรกแล้วครับ พอเราอ่านเรียบร้อยนะครับ ให้เรากลับไปที่สวนแมกโนเลียอีกครั้งเพื่อที่จะบอกกับ emit ถ้าหาไม่เจอก็กดล็อกมุมกล้องได้นะครับเขาอยู่ อ้าวมาว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ ก็กดไปที่ emit แล้วก็กด บอกเจตนาที่แท้จริงของขโมยครับ พอบอกเรียบร้อยก็ให้เอ่ยคำลากับ emit ครับ ก็ week ที่ 4 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรากดรับของรางวัลนะครับ ของรางวัลรอบนี้ก็จะเป็น Birthday Party Cake นะครับ แล้วก็จะเป็นฟลอร์เต้นรำนะครับ ก็กดรับให้เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับ นี่ก็เป็น week สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้ามีภารกิจใหม่ครั้งก็จะมีไกด์ภารกิจแบบนี้มาอีกนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ไว้นะครับ ขอบคุณครับ